สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ JW Wellness ค่ะ แล้วก็พวกเรานะคะทีมแพทย์นะคะ Green Wellness สหคลินิกค่ะ ดิฉันดร Jane Phatsitta Meeanan ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมหมอต้อมทศพลนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาออกบูธนะคะที่นี่นะคะสำหรับการตรวจสุขภาพฟรีให้กับคนไข้ค่ะ โดยศาสตร์แพทย์แผนจีนและแพทย์แผนไทย
แพทย์แผนไทยนะครับ
นะคะ โดยศาสตร์แพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะเป็นการตรวจสุขภาพแบบต้นตระกูลนะคะของ
ของต้นตระกูลปทุมวันนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวมาดูของฝั่งของแพทย์แผนไทยกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับเราจะเน้นของกลุ่มอาการสี่อาการหลักเลยนะครับคือหนึ่งเรื่องของไมเกรนครับแล้วก็เรื่องของระบบโรคเกาต์เข่าและข้อนะครับแล้วก็มีออฟฟิศซินโดรมแล้วก็เรื่องนอนไม่หลับนะครับ ทางที่นี่นะครับเรามีทั้งเรื่องของการและโรคทางหัตถการนะครับในการนวดบำบัดรักษากดจุดต่างๆครับและที่สำคัญเลยนะครับเรามีการปรุงยาเฉพาะรายในการจ่ายให้กับผู้รับบริการด้วยนะครับอ่านี่นะครับเดี๋ยวเราดูแพทย์แผนจีนกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของในการ การแมะตรวจชีพจรการดูตาดูลิ้นนะครับ
ค่ะก็ส่วนในส่วนของแพทย์แผนจีนนะคะ เราก็จะมีการวินิจฉัยนะคะ โดยการที่จะดูลิ้นนะคะ ฟังเสียงของคนไข้จับชีพจรนะคะ และการแมะนะคะตรวจอาการให้กับคนไข้ค่ะ ซึ่งท่านที่มา Green Wellness นะคะ วันนี้นะคะก็สามารถที่จะรับการตรวจรักษาโดยศาสตร์ทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนนะคะ ค่ะ แล้วเจอพวกเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ